สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง กมธ.การต่างประเทศจัดสัมมนาเรื่องสิทธิบัตรยาภายใต้ FTA ไทยสหภาพยุโรป โอกาสหรืออุปสรรคการเข้าถึงยาของประเทศไทย ณ ห้องประชุมสัมมนา บี หนึ่ง ถึง หนึ่ง ชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภาฝั่งสส คณะอนุกรรมาธิการติดตามความร่วมมือระหว่างประเทศด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุน และแรงงานของไทยในคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา จัดสัมมนาเรื่องสิทธิบัตรยาภายใต้ FTA ไทยสหภาพยุโรป โอกาสหรืออุปสรรคในการเข้าถึงยาของประเทศไทย โดยมีนายนิรัตน์อยู่ภักดี ประธานคณะกรรมาธิการเปิดการสัมมนา และนายโสพล มโนมยา รองประธานคณะกรรมาธิการ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการ คณะอนุกรรมาธิการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีการอภิปรายหัวข้อ โอกาสหรืออุปสรรคกับข้อเสนอเรื่องสิทธิบัตรยาของสหภาพยุโรปใน FTA ไทยสหภาพยุโรป โดยมีผู้เข้าร่วมอภิปรายประกอบด้วย นายจิรัตน์อิสรางกูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักยุโรป กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ นางสาวทักษอรสมบูรณ์ทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญา นายสุชาติจองประเสริฐรักษาการผู้ทรงคุณวุฒิด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ด้านสาธารณสุข สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.และดร.แพทย์หญิงพรทิพย์วิรัตวงศ์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษองค์การเภสัชกรรม และการอภิปรายในหัวข้อ มุมมองภาคเอกชนและภาคประชาชนต่อสิทธิบัตรยาภายใต้ FTA ไทยสหภาพยุโรป โดยมีดร.กิติมาศรีวัฒนกุลที่ปรึกษาฝ่ายรัฐกิจสัมพันธ์ สมาคมผู้วิจัยและผลิตภัณฑ์พรีมาเภสัชกรทัศหาปึงเจริญกุลที่ปรึกษาสมาคมไทยอุตสาหกรรมผลิตยาแผนปัจจุบัน ที พี เอ็ม เอ และนายเฉลิมศักดิ์กิติตระกูล ผู้จัดการโครงการส่งเสริมการเข้าถึงยา เครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ เข้าร่วมอภิปราย และมีนายพรชัยวิทยาเลิศพันธ์ รองเลขานุการคณะกรรมาธิการเป็นผู้ดำเนินรายการ
มาจากหลักการแบบว่าวันนี้คุณวางคุณวางเรื่องของคำว่า
เรามองเรื่องประโยชน์ของการที่ยังมีภาคอุตสาหกรรมยาในประเทศนะครับ ผมเชื่อว่าเวลาตอนที่เราเกิดปัญหาเรื่องโควิดนะครับ ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็หันกลับมาเรื่องการสร้างความแข็งแรง
หลักการเบื้องหลังการปรับปรุงเชื่อผมนะมันจะไปตามกระแส ว่าตกลงมันควรได้รับไหม polymorph ควรได้รับไหมได้รับไหมแปลว่าเราเราแก้ไม่ถูกจุดและควรแก้ถูก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน